ครับเดี๋ยวจะพามาชม แผงหน้าปัดของ ISUZU ตัวใหม่นะครับ 1.9 DDI ก็จะมีข้อมูลบอกแล้วก็สีสันเพิ่มขึ้นนะครับ วิธีปรับใช้งานเราก็กดตรงก้านนี้นะครับรูปตัว I หนึ่งครั้งครับ มันก็จะเป็นการเลื่อนเพื่อปรับไปดูโหมดต่างๆนะครับ ก็จะมีบอกถึง ระยะทางที่ใช้ไปนะครับ ระยะทางที่สามารถขับได้นะครับ ระดับความสว่าง เลือกโหมดนะครับทริปแล้วก็ระยะทางรวม ก็อัตราสิ้นเปลืองนะครับ คือมีภาษาไทยมาให้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็น มาตรวัดความร้อนอุณหภูมิภายนอก แล้วก็ เป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ทางซ้ายเป็นมาตรวัดรอบครับ ประมาณนี้ ส่วน ชุดเครื่องเสียงนะครับ ก็มีการปรับปรุง ให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับรุ่น แคปเปิดได้นะครับ 1.9 DDI ISUZU นะครับ